Hello everybody สำบายดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ Hello everybody สวัสดีจ้า เข้ามาทักทายกันได้นะคะ Hello 大家好 อยากกินตัวถิ่นไกลใจล่ะ พบกันกับกบน้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มากินน้ำองุ่นจ้า วันนี้มาขอกินน้ำองุ่นหน่อยนะคะ วันนี้อากาศฝนตก It's raining outside. มากินน้ำองุ่นจ้า มาเด้อพบปะกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้กินอะไรจ้ะ วันนี้มาทำคลิปทักทายกันนะคะ ทำคลิปทักทายจ้านะคะ วันนี้ฝนตกจ้า ไม่ได้ทำอะไรกินไม่ได้ทำอาหารนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวจ้าวันนี้นะคะ 今日冇煮餸啊，今日冇煮飯啊，今日啊，就嚟你飲個提子汁，提子汁啊，提提子汁，甜嘅啊，甜嘅啊，提子汁啊。กินน้ำองุ่นจ้า มาพบกับพบปะกันเช่นเคยนะคะกับอ่ากับกบน้อยจ้า มานะคะ ทักทายกันได้จ้า ใครว่างก็สามารถแวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้า อยู่กับกบน้อยฮ่องกงนะคะพบปะกันเช่นเคย วันนี้อากาศอากาศครึ้มครึ้มฝนตกทั้งวันนะคะ วันนี้นะคะ ที่ฮ่องกงก็ฝนตกมาสามวันแล้วจ้ะ ฝนตกมาสามวันแล้วนะคะ พบเจอกันเช่นเคยจ้า กบน้อยกบน้อยมาแล้วจ้า วันนี้ก็มาเปลี่ยนลุคใหม่นะคะอ่าทำให้ไม่เครียดไม่เหงาจ้ะสมาสร้างสีสันบันเทิงให้กับพี่น้องทั้งหลายนะคะ แก้เบื่อแก้เซ็งดูไปแก้เบื่อแก้เซ็งไปงั้นแหละจ้า อารมณ์ดีนะคะ <laughs> เป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ <laughs> ทำกับข้าวก็ทำไป 煮餸就煮餸啊，搞笑就搞笑啦啊！ <laughs> 好得閒嘅，今日好得閒啊，今日啊，今日唔使煮飯，好得閒嘅今日 OK。聽日就比較忙啲啦，聽日，พรุ่งนี้ก็จะยุ่งทั้งวันนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะเตรียมกับข้าวใส่บาตรจ้ะ พรุ่งนี้จะทำขนมใส่บาตร聽日啊，準備好嗰呢呢個誒做善事啊，做義工，聽日做誒準備做義工嗰啲餸啊，同埋啲甜品。聽日比較忙啲，聽日後日 OK，後日啊朝頭早就好忙噶啦，四點半起身啊，煮餸噶啦啊，做義工啊，做義工。做義工做善事嘅ก็จะทำบุญนะคะ วันปรืนพรุ่งนี้ไม่ว่างเลยนะคะพรุ่งนี้ยุ่งทั้งวันนะคะพรุ่งนี้ไม่ว่างเลย แล้วก็วันปรืนก็จะตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วก็จะมาทำกับข้าวใส่บาตรจ้ามากินน้ำองุ่นจ้า กินข้าวไปแล้วจ้ะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะกินข้าวไปแล้ว ฝนก็ตกดีแท้แทนที่จะไปหลับไปนอน มันนอนไม่ได้จ้ะมันนอนไม่ได้มันไม่หลับไม่นอนจ้ามันไม่ง่วงเลย อากาศอย่างเงี้ยนอนเป็นตาแซบอืมนอนอร่อยเลยอะอากาศแบบเนี้ยฝนตกตกอย่างเงี้ยอากาศอากาศดี อากาศน่านอนเป็นตานอนเซฟ กินข้าวไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายลงคลิปหรอกจ้านี่ก็มาพบปะพูดคุยกันเช่นเคยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยจ้าเปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุยกันนะคะมาเข้ามาทักทายตอนนี้ก็จะเล่าประสบการณ์นะคะในการที่ทำคลิปนะคะ ทำคลิปมาร่วมเข้าปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะเป็นปีที่สามแล้วถามว่าประสบความสำเร็จไหมยังจ้ะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ คลิปยังไม่ผ่านนะคะคลิปยังไม่ผ่านเลยนะคะ อ่าผู้ติดตามเนี่ยผ่านแล้วแต่คลิปยอดนาทีเนี่ยยังไม่ผ่านจ้า สี่พัน นาทียังไม่ผ่านนะคะเหลืออีกหลายร้อยนาทีนะคะ อย่าคิดว่าเออเห็นเห็นทำคลิปมานมนานแล้วเห็นติดตามมานมนานแล้วแทนที่จะประสบความสำเร็จยังเลยจ้ายังนะคะเพราะว่ายังมีคนดูน้อยคลิปก็ยังไม่อ่าเปิดการมองเห็นนะคะคลิปยังไม่เปิดการมองเห็นอ่ายังไม่เป็นอ่าคนก็ยังไม่รู้กันเยอะเท่าไหร่ ก็จะรู้ในการที่ คนติดตามนี่แหละ <coughs> ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ผ่านยอดนาทีนะคะ สี่พัน นาทียังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยต้องทำต่อไปเรื่อยๆจ้าบางทีก็ท้อแท้เหมือนกันนะบางทีก็คิดท้อแท้เหมือนกันเอ๊ะจะทำต่อดีหรือเปล่านะหรือว่าจะยังไงเผอิญว่าเราก็เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวทำกับข้าวก็จะถ่ายลงคลิปถ่ายลงคลิปดีกว่าหายใจทิ้งนะคิดว่านะ ทำแล้วถ้าเกิดมันมีประโยชน์ก็โอเคลองทำดูลองสักตั้งหนึ่งจ้ะ ลองทำดูนะคะ ลองดูจ้าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะลองดูนะคะบางทีก็นึกท้อแท้เหมือนกันเอ๊ะทำมาร่วมจะเข้าสามปีเอ่อสามปีนี้แล้ว ยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่ผ่านกฎยังไม่ผ่านอะไรเลยเราจะเราจะเลิกล้มความตั้งใจหรือเปล่านะเราจะไม่ทำ อ่าเราจะหยุดแค่นี้พอแค่นี้พอหรือเปล่านะอะไรเงี้ย คิดว่าเออยังไงก็แล้วแต่ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกันดีกว่าหายใจทิ้งเนาะ คลิปทำกับข้าวก็จะเป็นคลิปธรรมดานะไม่ได้สอนใครนะ เพราะว่าในแต่ละวันเราจะกินกับข้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องมาถ่ายให้ดู คลิปกับข้าวเนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจจะสอนใครนะไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปเพื่อสอนทำกับข้าวโดยตรงนะ บอกไว้ก่อนนะ อ่ากบน้อยบอกไว้ก่อนนะ บางทีอาจจะมีอะไรอ่าใส่น้อยไปหรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราทำคลิปสอนคนเนี่ยมันต้องละเอียดกว่านี้นะพูดถึงนะมันต้องละเอียดกว่านี้นะเออ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆจ้ะทำให้ดูเฉยๆในในการดำรงชีวิตแล้วก็ในการที่ว่าเราเราต้องกินต้องอยู่นะกับข้าวที่เราต้องกินในทุกวันน่ะ ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยคือกับข้าวที่กินในแต่ละวันในแต่ละวันที่ทำกับข้าวนี่นะไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปสอนใครโดยตรงนะ บอกไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ยังไม่รู้นะคะ อาจจะนึกว่าเอ๊ะทำไมทำกับข้าวเครื่องไม่ครบนะขาดไอ้นู่นขาดไอ้นี่บางทีไอ้นู่นไอ้นี่บางทีเราก็ไม่ใส่เพราะว่าเราไม่กินนะคะเราไม่กิน คือบางครั้งเราไม่กินไอ้ไอ้นี้เราก็ไม่ใส่อย่างเงี้ยเออ ไม่ได้ทำให้ดูโดยตรงจ้าไม่ได้สอนใครโดยตรงอ่าพูดง่ายๆ คลิปทำกับข้าวก็ไม่ได้สอนโดยตรงนะคะทำให้ดูเฉยๆจ้า เวลาทำกับข้าวก็ถึงเวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ย ก็มาทำให้ดู การกินการอยู่ในทุกวันนี้นะ การดำรงชีวิตการเป็นอยู่ทุกวันนี้นะว่าเราเออในแต่ละวันเรากินอะไรแล้วก็จะถ่ายให้ดูนี่นะมันเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ บางคนก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเข้ามาดูใหม่ๆนะ <laughs> ก็บอกแล้วบอกว่าทำให้ดู <laughs> เปิดคลิปออกมาก็ว่าถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ว่าตั้งใจว่าเออเออมาทำกับข้าวมาสอนให้ดูนะมาสอนมาสอนให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้พูดนะ เออบอกว่าทำกับข้าวให้ดูเฉยๆ <laughs> ถึงเวลากับข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะที่บ้านก็ทำวันละ อย่างมากเนี่ยอย่างมากที่สุดนะอย่างมากที่สุดทำแบบข้าวสี่มื้อ ไอ้หมูยหยัดแล煮餸咧，有時係煮四四餐，煮四餐啊最最得咧就係三餐，煮三餐㗎啊，三餐一日，有時咧就四餐嘅啊。咁啊，有時咧我拍片咧，我就咪專登嚟教大家㗎，我俾大家睇下啫，我整俾大家睇下啫嚇，我拍片整俾大家睇下啫。有時落唔足啊，落唔足料，因為點解咧？因為有啲嘢我唔食嘅，有啲咧我屋企人唔食嘅，有啲餸咧屋企人啊唔食嘅，唔食得嘅，我就唔落噶啦嚇。咁啊拍片咧就俾大家睇下啫嚇，俾大家娛樂下嘅啫嚇，唔係話特登嚟教人啊煮餸嘅，唔係嘅嚇。ขอบคุณสำหรับคนที่ อ่าให้กำลังใจมาโดยตลอดนะ subscribe นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย subscribe ยังเหมือนเดิมนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ไม่เปลี่ยนใจนะคะยัง subscribe ยังอยู่เหมือนเดิมจ้าขอบคุณหลายๆนะเข้ามาอ่าให้กำลังใจกันนะเข้ามาทักทายกันนะเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามจ้า เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า คอมเมนต์มาก็จะตอบไปนะคะ เพราะว่าว่างอยู่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีใครอ่าดูคลิปเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เออก็มีเวลาว่างตอบอยู่นะคะ ถ้าเกิดมีคนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะตอบไม่หมดนะคะ ตอบไม่หมดนะคะ ตอนนี้โอเคนะคะคอมเมนต์มาก็สามารถตอบคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ไม่เยอะนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเข้ามาให้กำลังใจอ่ากบน้อยอ่าฮ่องกงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดเอ่อกด subscribe ให้ขอบคุณมากๆเลยไม่เปลี่ยนใจไปไหนนะคะ โอเคยังอยู่ด้วยกันตลอดไปจ้ะโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อจ้าอ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีคิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาชีวิตขอให้มีแต่ความราบรื่นขอให้มีแต่ความสุขจ้ะโอเค จอยกินแต่กะ bye bye ไปแล้วจ้า bye bye จ้า